สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ ตอนนี้ทุกท่านนะครับอยู่ในเกม FIFA 20 นะครับผมจะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับ แมตช์นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับวันนี้อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับมาใน ชุดใหญ่เลยนะฮะ จัดทีมชุดใหญ่ชุดเต็มนะฮะฟัดกับลิเวอร์พูลนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ยังไม่กดติดตามก็รบกวนขอฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม แล้วก็แฟนเพจ NAWENG ROVER แฟนเพจนาเวงโลเกมเมอร์นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งทีมเยือนครับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ คู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าติดตามมากเลยนะครับผม เอาละครับทั้งสองทีมครับพร้อมที่จะ
Thank you for attending the Emirates Stadium.
ฟาดแข้งกันแล้วนะครับผม
Enjoy the game.
เอาละครับผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมของผู้รักษาประตูทั้งสองทีมครับก่อนที่จะเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะฮะ เอาละผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ อาร์เซนอลเจ้าบ้านฮะเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะครับ วันนี้ครับอาร์เซนอลครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางลิเวอร์พูลครับวันนี้ มาในชุดเสื้อสีเข้มครับบุกจากขวาไปซ้ายฮะ ครับตอนนี้บอลอยู่เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะเฮนเดอร์สัน ซาร่าครับถึงเส้นหลังครับยังไม่เปิดนะฮะล็อกเข้าซ้ายตัดเข้าในมาเฮนเดอร์สันตบเข้ากลางลูกนี้แม่เป็นทางดาวิดลุยครับสกัดไม่ได้ก่อนซาร่ายิงด้วยขวาโอ้โหแต่บอลไม่ตรงกรอบนะฮะ ลูกนี้เข้าข้างที่ซาร่าไม่ถนัดฮะเลยยิงลำบากไปนิดนะครับ เอาครับลูกตั้งเตะครับของทางอาร์เซนอลเจ้าบ้านนะฮะ คู่เซนเตอร์แบ็คครับของอาร์เซนอลนี้ครับเป็นทางดาวิดหลุยครับยืนคู่กับพาโบมาลี่นะฮะ เอาครับเบลินครับยกลูกนี้มาที่นิโคลัสเปเป้ เปเป้ครับโลนโรเบร์ตสันเสียบแล้วก็ขวางไว้ฮะยังได้เปเป้ไหลมาเซบายอสยกลูกนี้มาไม่ผ่านมือทางไอซงเบเกอร์ฮะ เบเกอร์มองหาเพื่อนจะเล่นเร็วฮะเล่นสั้นมาที่เวอร์จิลฟันได โรเบร์ตสันครับเข้ากลางที่ไวนาดุม เฟอร์มิโนครับมาที่โรเบร์ตสัน เฟอร์มิโนครับ ปาบอลขึ้นหน้ามานะ เอาครับ พาไหลเข้ากลางมาไวนาดุมครับแม่จะคืนทางเฟอร์มิโนฮะ โดนอาร์เซนอลครับตัดบอลได้เบลินฮะให้มาที่เปเป้ เปเป้มาที่เบลิน เซบายอสครับ โอซิล เปเป้โอ้ลิเวอร์พูลนี่ pressing ได้ดีฮะทำให้อาร์เซนอลนี้หาช่องต่อบอลลำบากเอาครับเสียบอลฮะ แต่ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกฟาวล์ครับเฮนเดอร์สันครับทำฟาวล์ผู้เล่นอาร์เซนอลฮะ เป็นลูกฟรีคิกของเจ้าบ้าน ผลิตภัณฑ์สินค้าท่านใดครับสนใจที่จะ เป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับรับสปอนเซอร์โฆษณาทุกยี่ห้อทุกสินค้านะผม เอาฮะไวดุมแทงเอาซาร่าครับมีช่องว่างฮะ ซาร่าพาบอลหนีออกด้านข้างฮะ ผ่านหนึ่งด่านเลาะเข้าใน ลูกนี้เฮนเดอร์สันเข้ามาไวดุมจิ้มมาซาร่ายิงลูกนี้โอ้โหเลโนครับแม่เซฟไว้ได้ครับ โอ้ถือว่าต่อบอลกันได้ดีนะฮะลูกนี้ติดทางหน้าอกของทางเลโนนะฮะ โอ้เจเกนคอปถึงกับเสียดายเลยนะครับผม ช่องนาเวงเกมเมอร์นะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะครับพากบอลสดนะครับผมเพื่อนๆก็สนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับที่นาเวงเกมเมอร์นะฮะ แฟนเพจ Facebook นะครับผม ลูกคอนครับเปิดมาอาร์เซนอลครับ เคลียร์บอลก่อนนะฮะ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับ มานี่ครับมาที่อาโน โรเบร์ตสันครับเติมเกมขึ้นมาฮะไหลต่อมาที่เฟอร์มิโน ยกลูกนี้เสาสองแต่เป็นทางซาก้าครับ สกัดไว้ได้ก่อนนะ ลูกเตะมุมอีกครั้งครับของลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลเล่นสั้นครับซาร่า จะโยกออกขวาเปเป้แย่งบอลไม่ได้เอาครับเปเป้ มีพื้นที่ยาวๆครับ เปเป้ติดเครื่องแล้วให้มาต่อที่ลากาแซกให้มาที่โอบาครับโอบาเบิร์นมาที่เปเป้ฮะ ด้านในมีเพื่อนแล้วนะเปเป้ ล็อกเข้าซ้าย ดึงจังหวะแต่ทางเวอร์จิลฟันได้ครับกัดไม่ปล่อยนะฮะ บีลินครับทุ่มมาที่เปเป้ฮะตวัดเข้าในมา ชาก้าครับมาที่โอซิลโอซิลจะแหวกสองครับไม่ผ่านฟาบินโยเอาครับ เฟอร์มิโนฮะ มาที่มาเน่ มาเน่จะคืนลงที่แม่ติดเป็นอาร์เซนอลนะ เซบายอสครับ โอซิลคืนเซบายอส สวัสดีครับนอนนี่เน้นเกมด้านขวาที่เปเป้นะ ไม่ผ่านโรเบร์ตสันนะ เบลินตัดบอลได้ เบลินคอสลูกนี้เข้ามาครับแม่โกเมสเตะสกัดขึ้นมา อย่างเป็นบอลของอาร์เซนอลฮะ โอซิลให้มาที่เซบายอสไหลมาแล้วก็แซกยิงได้ครับโอ้โหแต่ทางไอซมเบเกอร์ ยังปัดบอลไว้ได้นะฮะ นี่ครับภาพช้านะฮะนี่ครับปาดเข้าในมาฮะเป็นทางลากาแซกครับถึงบอลก่อนนะฮะ แต่อย่างนี้ครับที่ ซมเบเกอร์ครับถือว่าปฏิกิริยาดีนะฮะ ลูกคอร์เนอร์ครับเปิดมาไม่มีอะไรครับยังเป็นลูกเตะมุมของทางอาร์เซนอลนะฮะ ต้องดูครับลูกนี้โดนใครครับ น่าจะโดนทางลิเวอร์พูลนะฮะ เปเป้ครับเปิดลูกนี้มาเสาไกลครับเปิดจิวฟันไดม่วงไว้ได้ เซบายอสครับ ซาก้าดาวิดลุยฮะ เอาครับโอบามายังกุ๊กกุ๊กคือมาที่ดาวิดลุย โอบามายังฮะ กระชากมาเองครับไหลมาทางซ้ายสุดซาก้าเติมมา cut back โกเมสครับ ยังอยู่ตรงนั้นครับโกเมส เอาครับซาร่า ลิเวอร์พูลจะโต้กลับบ้างครับทีนี้เฮเดอร์สันฟาบินโยครับ ทางขวาซาร่าขอบอลแล้วเอาครับซาร่าฮะมีพื้นที่ยาวๆเลยนะ ข้างในมี1 2 3ครับซาร่ายังไงยกมาเสาไกลครับลูกนี้แม่เป็นทางเบลินครับมง ออกหลังนะ เป็นลูกเตะมุมครับของทาง ลิเวอร์พูลนะครับเล่นสั้นครับ ซาร่า เอาแต่ลูกเตะมุมอีกครั้งนึงครับลิเวอร์พูล ถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม ผิดภาพกันใดขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยครับเอาครับซาร่าฮะ ซาร่าครับเล่นลิ้นหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยววันนี้แม่ไม่ผ่านทางเปเป้นะ ตอนนี้ครับผมเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ทั้งสองทีมครับเสมอกันอยู่0-0ครับบอลที่ซาร่ากดที่ซ้ายโอ้โหเลโนอีกแล้วที่เซฟไว้ได้ คู่นี้ถือว่ามันเหลือเกินนะฮะ ผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะแต่ว่า เลโนครับก็เอาชัวร์นะครับปัดออกหลังไว้ก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลครับเล่นสั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะซาร่าสับขารอครับเขากรอบจี้มามาเน่จะยิงแม่ช้าไปครับเอาครับนอนพาบอลขึ้นมานะฮะ โอซิลครับให้ที่ลากาแซก เปเป้ครับมาที่ซาก้าไหลมาด้านขวาที่เบเยลินฮะมีพื้นที่แล้วเติมยาวๆครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
จังหวะสุดท้ายของครึ่ง หลังครึ่งแรกนะ เบเยลิน
added time.
คอสเข้ามาไม่ให้เวอร์จิลฟันได้ครับสกัดไว้ได้นะฮะ ครึ่งแรกกรรมการทด3 นาทีนะฮะ ลิเวอร์พูลครับจะสวนลูกนี้บ้างครับเอาครับซาดิโอมาเน่ฮะ เข้ากรอบเขตโทษแล้วครับข้างในเปิดมาเสาสองเรโนปัดไว้ได้โอ้โหรอดตัวไปครับอาร์เซนอล เอาละครับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ การจำลองแมตช์ครับระหว่าง อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่0-0นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะ เป็นทางลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้จะมีสกอร์หรือเปล่านะครับ วจิลฟันไดฮะ ยกมาที่เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญครับ เอาครับเฟอร์มิโนมาด้านขวาลูกนี้แม่เป็นบอลของอาร์เซนอลนะฮะ โอซิลฮะ ลากาแซกเอาครับถ่ายมาด้านขวาที่เปเป้ฮะโอ้วันนี้เปเป้นี่โดดเด่นเหลือเกินฮะ ล็อกเข้าซ้ายเปิดมากลางประตูแม่เวอร์จิลฟันได้ครับยังสกัดไว้ได้นะฮะ เซนเตอร์แบ็กหมายเลขหนึ่งของโลกนะฮะตอนนี้เวอร์จิลฟานไดนะฮะ โรเบิร์ตสันครับ พาบอลขึ้นมามาเน่ขอบอลนะลูกนี้โอ้โหให้ย้อนหลังทางมาเน่นะครับ เอาครับอาร์เซนอลมาอีกแล้วครับทางด้านฝั่งของเปเป้ฮะ เปเป้นี้โอ้แต่ลูกนี้จ่ายไม่ดีนะติดผู้เล่นของลิเวอร์พูล โรเบิร์ตสันครับมาที่ไวดุม เอาครับสีดุมฮะ มาเน่ขอบอลนะ ไม่ให้ครับเอาครับแทงมาที่มาเน่ มาเน่ตัดเข้าในแล้วเฟอร์มิโนลูกนี้ไม่ผ่านทางดาวิดลุยนะฮะ ชาก้าครับยกมาที่โอบามายังกุ๊กกุ๊กเอาครับโอบามายังครับมีพื้นที่ฮะ โดนบีบออกนอกล็อกเข้าขวาไหลมาโอซิลกดลูกนี้โอ้โหไอซงเบเกอร์ครับยังเซฟไว้ได้นะแม่ ลิเวอร์พูลครับรอดตัวไปนะฮะ นี่ครับยิงโดยซ้ายเน้นๆครับโอ้โหยากกระจายครับช็อตนี้ เปเป้ครับเปิดลูกเตะมุมมากลางประตูดาวิดลุยโมงโอ้โหไม่ตรงกรอบนะ นี่ครับภาพช้านะฮะ วันนี้ลิเวอร์พูลถือว่า ยังเล่นได้ไม่ตามมาตรฐานของตัวเองนะฮะ อย่างว่าครับการมาเยือนถิ่นของปืนใหญ่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะการที่จะคว้า3แต้มออกจากถิ่น เอมิเรตสเตเดียมนะฮะ เอาครับเฟอร์มิโน่ฮะลงมาล้วงบอลต่ำครับให้มาที่ไวนาดุม ไวนาดุมยกมามาเน่ฮะมาเน่ถึงบอลก่อนนะถึงเส้นหลังนะยังไม่เปิดโอ้โหตรงนี้ถลำนี้โอ้โหบีลินครับยังช่วยสกัดไว้ได้นะครับ เอาครับมีการเปลี่ยนแปลงเล่นครับ ชาก้าครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางเกวนดูซี่ลงมานะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลครับพักฟานไดครับแล้วก็ส่งทางโจเอลมาติฟลงมานะครับผม ลูกเตะมุมครับอาโนเปิดมาตอนแรกซาร่ายิงลูกนี้โอ้โหไม่มีตัวอยู่ตรงนั้นนะแม่ อาร์เซนอลครับเคลียร์ออกหลังครับ นี่ครับภาพช้าฮะ โอ้โหนี้ยิงถือว่า ยิงยากนะฮะ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะฮะ ซาร่า โยกออกซ้ายครับข้างในมีเพื่อนอยู่ฮะจะยิงลูกนี้เฟอร์มิโนโอ้โหบอลยังนัวเนียกันอยู่เอาครับนอน หลังแซกครับโอซิลต้องรอเพื่อนเติมนะเอาครับเบลินครับมีพื้นที่ครับติดเครื่องไหลมาที่โอซิลฮะ เบลินแทงคืนโอซิลครับเอาครับโอซิลโดนเสียบยังได้อยู่โอ้โหเปิดลูกนี้แม่ไม่แม่นฮะ ครับลิเวอร์พูลจะสวนกลับบ้างนะโอ้โหตัวนี้ นอนถือว่าวันนี้ตัดเกมได้ดีนะฮะ เปลี่ยนจากรับเป็นลุกได้ดีครับวันนี้ ลุกเป็นรับสิครับไม่ใช่รับลุกโอซิลกดโอ้โหลูกนี้ข้ามคานนะ นี่ครับภาพช้าฮะ กดเน้นๆนะวันนี้โอ้โหบังคับทิศทางไม่ได้ฮะ เอาครับไวนาดุมครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางออกเลดเชมเบอร์เลนลงมาครับสำหรับลิเวอร์พูล ตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง20นาทีนะฮะ เป็นทาง ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับเสมอกันอยู่0-0ฮะ เปเป้ครับรอเพื่อนเติมฮะโอ้ตรงนี้จ่ายบอลพลาดครับครับบอลที่เฟอร์มิโน เชมเบอร์เลนก็พาบอลจี้ขึ้นมาด้านซ้ายมีมาเน่ฮะมาเน่ไหลเข้าในมาโรเบิร์ตสัน มาเน่กดด้วยขวาโอ้โหยังติดบล็อกครับแม่ลูกนี้ น่าจะล้ำหน้าครับเฟอร์มิโน เอาครับ โอบาเมยังครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางมาติเนลลี่ลงมานะ วันนี้ฝั่งซ้ายที่โอบาเมยังนี่เงียบเหลือเกินนะฮะ ฝั่งขวานี่เปเป้นี่โดดเด่นเหลือเกินนะทั้งรุกทั้งรับนะฮะวันนี้ โอซิลฮะมาทางซ้ายที่มาติเนลลี่ เอาครับซาก้าเติมนะเอาครับซาก้ามีพื้นที่ฮะ ซาก้าหนีออกข้างก็คอสเข้ามาครับมาตีฟสกัดไว้ได้ฮะ ควินดูซี่ครับมาที่เปเป้ คือที่เบลินฮะ เบลินแทงมาที่ลากาแซกออกมาเปเป้ฮะโอ้โหติดทางมาตีฟนะครับ โอ้คู่นี้ยังไม่มีสกอร์นะท่านผู้ชม ซาร่าครับมาที่มิลเนอร์ลงมาครับเอาครับให้มาด้านขวาที่อาโน โกเมสครับ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้ว ทั้ง2ทีมเสมอกันอยู่0-0ลากาแซกฮะ ลากาแซกพาบอลหนีออกมาฮะลูกนี้ไปไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับเมซุตโอซิลครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทาง อ่านว่าอะไรเอ็นเกต <laughs> ใครทราบชื่อบอกด้วยผมไม่กล้าอ่านนะกลัวอ่านผิดนะ ถ้าเป็นคนไหนมีข้อแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมเปิร์นาเวงยินดีรับคำติชมคำนำของทุกๆท่านเลยนะ บีลินครับเปิดมาเสาไกลโอ้โหอลิซงเบเกอร์ครับออกมาตัดบอลไว้ได้นะครับ เปิดบอลเร็วขึ้นมาฮะยังเป็นบอลของอาร์เซนอล อยู่ที่ซาก้าฮะ มาติเนลลี่ใช้ตัวบังฮะหรือที่ซาก้า ขอมาเสาแรกโมงชงนี่โอ้โหโอ้โหแม่ โอ้โหยังดีมาตีฟยังอยู่นะฮะ ลากาแซกเกือบถึงบอลครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าอ้าวไม่มีภาพช้าให้ดูอีกนะฮะ อลิซงเบเกอร์ต้องดึงเกมช้าไว้ก่อนเลยนะ ช่วงท้ายเกมที่โดนเจ้าถิ่นนี่กดดันหนักนะฮะ โรเบิร์ตสันครับ จ่ายบอลเผื่อเพื่อนไปเยอะเอาครับ อานอนใหม่ครั้ง จวนนี้ครับนอนยังไงต่อส้นมาเปเป้ครับ เวนดูซี่ มาเปเป้ กรรมการครับทดเวลาการแข่งขัน3นาทีนะเบลินครับให้มาที่เกวนดูซี่ ให้มาที่เบลินเขากามาคาราแซกลากาแซกไหลมาเลยยิงเรียบร้อยครับแต่ว่ามีธงจาก ผู้กำกับเส้นฮะลูกนี้ โอ้เกือบไปครับลิเวอร์พูลแม่ กรรมการทดครบ3นาทีแล้วนะครับแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ การจำลองแมตช์การแข่งขันครับระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจบลงแล้วนะครับ แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับเสมอกันไปด้วยสกอร์มิตรภาพครับ0-0ครับผม วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ